ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นนะเพราะว่าพวกเราก็
ใช่
ถ่ายกันมาอย่างยาวนานเจอ
ใช่เกิดอุปสรรคมากมาย
อุปสรรคหลายอย่าง
ทั้งเป็นไข้ขาหักอะไรก็ตามนะครับ
หัก
ก็ทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้นะครับ เป็นวันแรกที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันทาง วี ที วี เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับใครที่มา
ในโรงหนังเราด้วย
วันนี้ มาที่เมเจอร์สุขุมวิทเนี่ยก็จะได้ดูในโรงหนังนะครับเป็น
พร้อมกับพวกเราเลย
ตัดพิเศษ
ใช่
ใช่ครับสำหรับตอนหนึ่งใช่ครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาเนี่ยก็สามารถดูทาง วี ที วี นะตอนสองทุ่มครับผม
ตอนนี้เจอแฟนๆด้วย เป็นไงบ้างได้เจอแฟนๆแบบ react แบบ trailer ก่อนเลยอันดับแรกเมื่อกี้กรี๊ดเสียงกรี๊ดนำมาเลยเนาะ
เป็นไงบ้างก็จริงๆ
เป็นไงบ้าง
trailer นี่ก็ปล่อยไปแล้วเนาะก็การตอบรับก็ค่อนข้างดีครับแล้ววันนี้ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะแล้วก็มีป้ายไฟของทุกคนเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับมีคนไทยมีต่างชาติด้วย
ใช่คนจริงก็เยอะครับผมมันก็
อ๋อพูดดังๆพูดดัง
มีกำลังใจเนาะมีกำลังใจ
ใช่
ๆครับผม
พูดดังๆครับ
ใช่
ใช่ก็พวกเราก็เดินขึ้นมาตั้งแต่ชั้น G เลยครับผมเราก็เจอแฟนคลับตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนมาจนชั้นสามนี่ครับใช่ครับชั้นโรงหนังเลยครับผม
ทุกชั้นเลย
ดังมากครับนึกว่านกหวีดครับ <laughs> แต่ว่าขอบคุณมากครับก็แสดงว่ารักพวกเรามากค่รับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงกรี๊ด
ใช ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ก็สำหรับซีรีส์ Addicted Heroin นะครับรักร้ายนายเสพติดเนี่ยก็เป็นรีเป็นรีเมคเนาะเพราะว่ามันมีเวอร์ชันจีนมาก่อนเมื่อแปดปีที่แล้ว แล้วก็คือค่อนข้างที่จะดังมากๆที่จีนนะฮะ
ใช่ดังตั้งแต่นิยายนะครับแล้วก็
แล้วก็
เอ่อถูกหยิบไปทำเป็นซีรีส์ใช่ แล้วก็มาเป็นเวอร์ชันของพวกเรา
ใช่ก็ที่จีนก็ประสบความสำเร็จมากตอนนี้ก็ มาเป็นเวอร์ชันไทยนักแสดงไทยบริบทไทยทุกอย่างไทยหมดเลยก็ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ครับผม ใช่
ใช่ครับ
ครับผมก็希望中国粉丝们喜欢我们的剧泰版上映，希望大家多多支持。
อืมแปลว่านิวแปลได้ครับ
แปลว่า
นิวแปลได้เมื่อกี้
แปลว่าแม็กว่าไง
แปลว่าสวัสดีครับอะไรอ่ะ <laughs> ให้แปลอะไร
ไม่เมื่อกี้จะพูดประมาณว่าก็อยากให้แฟนๆจีนทุกคนเอ่อชอบเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขไปกับมันแล้วก็คอย
อ๋อ
support พวกเราทั้งสี่คนตลอดตลอดไป
ใช่ก็พอพอเราได้มาเล่นเนี่ยเราเราเราก็ คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความคล้ายของจีนเนาะคือพอเราเล่นไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอเคทำไมทำไมคนจีน
ถึงชอบกันใช่
ถึงชอบกับเรื่องนี้เพราะว่าขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกหลงรักกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รักกับตัวละครเราด้วย
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ รักกันเองได้ไหม
อุ๊ยยังไงอะ
คือก็
ยังไงเอ่ย
เคมีเราเป็นไงบ้าง
เคมีเราโอเคไหม
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยครับนี่คือครั้งแรก
ใช่
ก็แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น เอ่อถึงวัยเราจะต่างกันเนาะแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะ เพราะว่าอย่างแม็กเนี่ยเด็กกว่ากัสใช่ไหมแต่แม็กมีความโตมีความผู้ใหญ่สูง แต่กัสเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเด็กสูง ครับผมมันก็เลยมีความ balance กันเวลาทำงานครับ
ใช่มันค่อนข้าง balance ครับผม
พูดอย่างนี้นี่สาววายสมองไหลแล้วนะ
ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
<laughs>
ประมาณนั้น
ใช่ค่อนข้าง
ครับผมก็คู่ของเราสองคนจริงๆเราก็มีซีรีส์เรื่องแรกเนาะรักชอบเจ็บที่เราได้เล่นด้วยกันมีโอกาสเล่นเป็นเรื่องแรกแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองซึ่งก็จากการทำงานมาก็ได้รู้ใจกันมากขึ้นเวลาเล่นก็จะคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่มองตาก็รู้ใจแหละไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่ ไม่ต้องมองตาด้วย
เฮ้ยอันนี้พี่
เรารู้ใจกันอยู่แล้ว
พี่มีขีดเหมือนแม็กเลย
แค่สูดอากาศรอบๆตัวเรา
เหมือนกันเลย
ครับ
จริง
อ๋อใช่ก็เอออย่างที่พูดไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากจบซีซั่นหนึ่งแล้ว
อืม
เราจะมีซีซั่นสองต่อให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน
ใช
แล้วก็บทบาทมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะฮะจากตอนแรกพวกเราเป็นนักเรียนมัธยมกันหมดเลยของพี่กัดก็อาจจะขยับเป็นอะไร
่ ใช่ครับ
เป็นอะไร
<laughs> ก็เอ่อภาคหนึ่งครับก็อาจจะเป็นความท้าทายสำหรับกัสหน่อยเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่ว่าซีซั่นสองเนี่ยเข้าทางผมละ
<laughs> กลายเป็น
เข้าทางแล้วมันเริ่มนักแสดงเริ่มทุกคนเริ่มโตขึ้น
อ่า
เริ่มเป็นวัยทำงาน ซึ่งก็ตรงกับผมนะครับ ส่วนของน้องๆสามคนก็จะเป็นโจทย์ยากของสามคนเลย เพราะว่าจะมีซีซั่นสองแล้วก็จะมีตอนจบให้ทุกคนได้ดูด้วยครับผม
ใช่อย่างของแม็กถ้าซีซั่นสองก็จะเป็นเปลี่ยนลุคละฮะก็จะเป็นทหารเลยไปเป็นนักบินเป็นทหารอากาศแบบนั้นเลยใช่
อ่า
ใช่ก็ค่อนข้าง challenge พวกเราทั้งสามคนเนาะอย่างเจอก็เป็นตำรวจ ใช่ก็คือต้องหุ่นแบบหุ่นแบบพี่กัดอะไหนพี่กัดโชว์หุ่นหน่อย
โจไป
อย่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ไม่ได้อันนี้มันใน
ไม่
นมโต
สื่อเนาะ
ไม่บังไม่บังอยู่
อ๋อไม่บางไม่เดินออกมาตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนิวนิวต่อเลยครับนิว
ครับผมก็
ฮะ
ในซีซั่นสอง
ในซีซั่นสอง
อ่า
อ๋อซีซั่นสองนะครับก็ สำหรับส่วนตัวของผม ของผมเนี่ยก็จะอายุมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็ จะ เริ่มมุ่งหน้ากับความฝันตัวเองมากขึ้นครับก็ เขาเนี่ยอยากเป็นดาราเขาก็มุ่งหน้าแบบเต็มที่เลยครับแต่ว่าจะได้
ไงพอพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
ได้ครับพอครับพอ
เราหยุดแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าทุกทุกคนมีเอ่อบทบาทที่แบบว่าโตขึ้นอะไรอย่างนี้ละกัน
ใช่
อ่า
รอดูรอดูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
ครับก็วันนี้นะครับผม Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดของพวกเราเนี่ย on air อี พี หนึ่งเป็นวันแรกเลยก็หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถดูได้ที่ วี ที วี นะครับทุกๆวันอังคารตอนสองทุ่มครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีดูได้ทาง YouTube ด้วย ครับผม
ใช่แต่อย่าลืมไปปั่นแฮชแท็กใน X กันนะทุกคนเวลาหนึ่งทุ่มตรง ก็รายละเอียดอะไรก็อยู่ใน X เรียบร้อยแล้วทุกคนไปดูได้เขาให้ขึ้นเทรนเลยอ่ะฝากอะไร
ฝากพวก ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไง
ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับผม
Audio Jungle.